สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเลข 639 936 โอ้โหทำไมเพลงมันสดใสขนาดนี้ จริงๆ 639 กับ 936 มันก็ไม่ได้สดใสขนาดนั้นนะ มันจะออกแนวมีเสน่ห์แบบแซ่บๆมากกว่า แม่หมอค่อนข้างชอบเลขนี้มากเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นเลขเสน่ห์แรงอะ6336อะคือเลข3เนี่ยเขาเป็นดาวพระอังคารอยู่แล้วเนาะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการใช้กำลัง คนที่กล้าเสี่ยง คนที่กล้าลุย อะไรประมาณเนี้ย แล้วเลข6ก็เป็นเลขเกี่ยวกับเสน่ห์ เสน่ห์เมตตางานเงิน ความสวยงามศิลปะความครีเอทีฟต่างๆนี่ก็คือเลข6 3กับ6มารวมกัน3ก็ไปกระตุ้นทำให้6มีกำลังมากขึ้นเพราะเลข3มันเป็นเลขพลังอะตัวเองมันเป็นเลขแบบใช้แรงใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ พอ639เนี่ย ไปติดพอ63ไปติดกับเลข9ก็เลยกลายเป็น639เลข3ไปติดกับเลข9เลข9เนี่ยไปอยู่กับเลขอะไรจะทำให้เลขนั้นลึกขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นเลข3ก็เลยเลข39ก็เลยกลายเป็นเลขที่โอ้เป็นเลขเกี่ยวกับการต่อสู้เนาะเป็นเลขเกี่ยวกับการใช้กำลังแล้วยังเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภด้วยนะเพราะว่าเลข9เขาก็เป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลข3ก็เป็นเลขของความรวดเร็วโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ผลในเรื่อง การเสี่ยงการคาดเดาอะไรค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ แปลความอีกในนึงมันอาจจะประมาณว่า เราอาจจะได้อะไรไวด้วยก็ได้ ทีนี้639มารวมกันไอ้9มันมาติด63อะทุกคน มันเลยกลายเป็นว่า63นี่แรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะ63ก็จากเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วเป็นคนที่ทำอะไรมีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีคนช่วยได้เรื่อยอ่ะหรือมีอาจจะลูกค้าเยอะก็ได้พอเลข9มันมาชนปั๊บเอาเลขนี้ก็แรงขึ้นเบิ้ลขึ้นกว่าเดิมอีกโอ้โหเสน่ห์ก็เจิดจ้าเสน่ห์ก็ยั่วเลยจ้าเซ็กซี่เลยแล้วก็การเงินก็ดีหาเงินง่ายหาเงินคล่องเขายังเห็นในเน็ตเขาบอกว่าเขาเป็นเลขกวนอูนะ เราอะไม่รู้จักเทพเจ้ากวนอูนะแต่ถ้าเปรียบกับรามเกียรติ์เนี่ยเราว่าเป็นหนุมานมากกว่าเพราะอะไรรบกี่ทีก็ชนะแล้วก็ฉลาดในการรบแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีเสน่ห์ด้วย บอกไม่ถูกแล้วแต่ใครจะเปรียบเทียบยังไงแต่ว่า ในความหมายตัวเลขมันอะมันเป็นเลขที่เสน่ห์แรงเงินแรงแล้วเป็นคนที่ดูมีความ active กระตือรือร้นในการที่จะทำให้มันสำเร็จนะทุกคน มีไฟอะเป็นเลขมีไฟ นี่คือข้อดีของเลข639หรือ936เลยนะ936ก็จะความหมายคล้ายๆกันกับ639แต่639มันจะเรียบเรียงดีกว่าแล้วมันพลังแรงกว่า936มันเราต้องใช้กำลังก่อนแล้วเราถึงจะได้สิ่งนั้นมาอะไรประมาณนี้ ความหมายมันก็จะคล้ายๆกันอะแต่มันก็จะสลับพลังงานกัน639ก็อาจจะอยู่เฉยๆเราได้มาแต่936อาจเราอาจจะต้อง มีการกระทำก่อนมันถึงจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ความหมายก็คล้ายกันแหละดีทั้งเรื่องงานดีทั้งเรื่องเสน่ห์ดีทั้งเรื่องเงินแต่ข้อด้อยมันก็มีนะข้อด้อยคืออะไรเลข3มันเป็นเลขใจร้อนอยู่ละพละกำลังอยู่ละ39ก็เป็นเลขแบบใจร้อนอยู่แล้วเอาชนะอยู่ละ ทีนี้639พอมารวมกันมันบางทีมันเป็นยังไงอะถ้าเรามีเลขประกบที่ไม่อ่อนโยนเลยเนาะเราจะกลายเป็นคนเอาแต่ใจนะขี้หงุดหงิดด้วยใจร้อนโมโหร้ายนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหโมโหแล้วทำลายทุกอย่างมันก็เหมือนคนปกติอะที่แบบว่ามีมุมอารมณ์ดีแล้วก็มีมุมอารมณ์เสีย639แต่ว่ามันต้องดูเลขประกอบด้วยนะถ้าเลขประกอบเป็นเลขเสียเป็นเลขไม่ดีอะเลขทั้ง7ตัวเนี่ย มันความหมายมันบ้าไปเลยนะความหมายมันกลายเป็นแบบคนนี้มีลูกบ้าเยอะเกินไปคนนี้อารมณ์ร้อนเกินไปคิดลบเกินไปอย่างเงี้ยก็ได้มันอยู่ที่ว่าเลขประกบ มันเป็นเลขพลังงานแบบไหนแค่นั้นเองทุกเลขนะคะทุกคน มันมีข้อดีข้อเสียหมดเลยนะ มันไม่ได้ว่าโอ้โหเลขดีคือดีเจิดจ้าอะไรขนาดนั้นทุกเลขมีข้อดีข้อเสียของมัน อยู่ที่ว่าเราจะจัดสมดุลในตัวเลขอะโอเคหรือเปล่า แล้วเราก็พลังงานแบบนี้เราสามารถควบคุมได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง 639 มันก็จะให้ความเร็วนิดนึง แล้วมันก็จะแรงนิดนึงมันก็จะเป็นคนที่ใจกล้าด้วย ใจร้อนไงถึงบอกไงว่าต้องดูเลขประกบด้วยว่ามันมีเลขอ่อนหรือเปล่าถ้ามีเลขอ่อนๆเลขอารมณ์ดีเลขใจเย็นโอเคใช้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ฟังจบนะฝากด้วยนะคะ IG berdede6365 ส่วนใหญ่แม่หมอมีเพจด้วยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อยู่แต่ IG นะคะ ยังไงฝากติดตาม IG กันด้วยจ้า